กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมสุด Exclusive หนึ่งในเอกสิทธิพิเศษเฉพาะท่านเจ้าของรถ Isuzu MU-X Isuzu MU-X The Exclusive Trip Uncharted Journey Through the Hills ทริปสุด Exclusive ที่จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และสร้างคอมมูนิตี้ของคนรัก Isuzu โดยการพาครอบครัว The New Isuzu MU-X รุ่น 4 Wheel Drive กว่า 15 ครอบครัว ลุยเส้นทางกรุงเทพ นครนายก ปราจีนบุรี พร้อมร่วมกิจกรรมสุดพิเศษ อาทิ การเรียนรู้วิธีการขับรถขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้ผ่านอุปสรรคอย่างถนนลูกรัง ทางหลุมบ่อ หรือบริเวณน้ำขังสูงได้อย่างง่ายดาย โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญแนะนำกันแบบตัวต่อตัว ณ สนาม Spirit of the 4x4 Driving School จังหวัดนครนายก การเดินเทรลศึกษาเส้นทางธรรมชาติ หนึ่งในพื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ณ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และเข้าพักที่โรงแรมกลางหุบเขาไพรวัน ที่ลูกค้าจะได้ใกล้ชิดธรรมชาติ พร้อมกิจกรรมมินิปาร์ตี้ธีมแคมปิ้งสุดชิลให้ทุกคนได้ถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจ พร้อมกิจกรรมสนุกสนานและของรางวัลมากมาย นอกจากนี้ อีซูซุยังได้ส่งท้ายทริปด้วยกิจกรรมเวิร์กช็อปทำน้ำหอมปรับอากาศเอกลักษณ์เฉพาะตัวขวดเดียวในโลก เพื่อเป็นของขวัญสำหรับทุกคนในงานอีกด้วย ติดตามกิจกรรมและสิทธิประโยชน์สุด Exclusive อื่นๆ ได้ที่ Isuzu MU-X The Exclusive ในแอปพลิเคชัน My Isuzu